ข้างในหนีบ อย่างนี้แล้วก็วางลงไป ในที่ที่เราต้องการรองเท้าไปนะให้เท้ายืนแล้วก็พยายามยืนให้ดีนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ครับใช้ตัวนี้ผ้าขนหนู วางลงไปแบบนี้นะครับยาวๆแบบนี้แหละใครลองทำตามผมนะใครทำได้แสดงว่ามีโอกาสจะหายแล้วล่ะแต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็ต้องฝึกบ่อยๆนะครับอันนี้เราเรียกว่าการออกกำลังกายฝ่าเท้านะครับโดยการขยุมผ้าขนหนูนี่แหละนะขยุมมาให้ผ้ามันเข้ามาอยู่ข้างในเท้าเราให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แบบนี้ นะครับขยุมขยุมเข้ามาเนาะ ทีนี้พอเข้ามาได้เยอะๆแล้วนะจนสุดแล้วนะเราก็คลี่ออกไป ถ้าคลี่ได้ก็คลี่เลยนะครับแต่ถ้าคลี่ไม่ได้ก็จับเหยียดออกไปเลย แบบนี้นะครับ ถ้าทำบน พวกกรานิโต้เนี่ยมันจะง่ายอันนี้ทำบนเสื่อมันก็อาจจะยากนิดนึงมันจะยากมากกว่านะครับ ถ้าทำแนะนำให้ทำพื้นลื่นๆก่อนเนาะอ่าแล้วก็คลี่ออกคลี่ออกแบบนี้จะสังเกตว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวของฝ่าเท้าของตรงนี้ค่อนข้างเยอะเห็นไหมฮะของตัวพังผืดใต้ฝ่าเท้าค่อนข้างเยอะดังนั้นจะเป็นการฝึกกระตุ้นกล้ามเนื้อเราจะทำงี้สิบครั้ง เข้าออกประมาณสักสิบรอบนะครับ ถ้าไม่ได้ในช่วงแรกก็ ก็ ใช้อย่างนี้เลย นะครับออขอโทษนะครับไม่ไม่ไม่ได้ <laughs> ทำให้ดูนะครับไม่ได้ไม่ได้จะอะไรอย่างนี้นะ อ่าวิธีการออกกำลังกายให้ดูให้ทำตามนี้เลยนะใครที่เป็นรองช้ำผังผืดฝ่าเท้าอักเสบเอาตามนี้เลยน้ำหนักก็ให้ลดน้ำหนักหน่อยแล้วก็บริหารพวกนี้ให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงเนาะอันนี้ท่าที่หนึ่งพอได้ไหม นะครับใครได้ ช่วยบอกด้วยนะก็จะได้ดูนะครับ ถ้าใครมีคำถามก็ถามได้นะครับในคอมเมนต์ข้างล่างเนาะโอเคต่อมาท่าที่สองได้แล้วนะท่าที่หนึ่งไปแล้วท่าที่สองที่ทำอย่างนี้ครับ ดึงดึงปลายเท้าเข้ามาให้มันเกิดโค้งขึ้นมาในลักษณะนี้ดึงนิ้วโป้งเท้ากับตัวนี้ให้เข้าหากันมองเห็นไหม ถ้าปกติเท้าเราแบบนี้โทษนะฮะ ถ้าปกติเท้าเราแบนๆอย่างนี้ใช่ไหมให้เราดึงเข้ามา ดึงเข้ามา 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 ดึงเข้ามาไม่ต้องไปสนใจผ้านะอย่างนี้ดึง นี่ ให้มันเป็นอาร์ชที่เท้านะครับแล้วก็สลับ ขึ้น สลับขึ้น สลับ ขึ้น เหมือนพยายามจะยกตรงนี้ให้สูงขึ้นนะครับ ขึ้น อย่างนี้นะฮะ ขึ้น สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเนาะสลับกับอย่างนี้ฮะ หนึ่ง สองยกนิ้วโป้งเท้านี่ขึ้นโค้งนี้มันจะเกิดขึ้นเยอะขึ้นเห็นไหมฮะอ่า นี่ มีสองอันนะหนึ่งอย่างนี้ อันที่สองอย่างนี้นะครับ พอได้ไหม ได้เนาะ ต่อไปท่าที่สามครับ เอ้าดูนะครับ ดูข้างนี้เลยเนาะเน้นข้างขวานะสมมุติว่าเราเป็นรองช้ำข้างขวาแต่ทำทั้งสองขาเลยก็คือท่านี้ครับ เขย่งปลายเท้าแล้วค่อยๆวางลง เขย่งปลายเท้าขึ้นค่อยๆวางลง มีใครทำได้นะให้ทำตามเลยนะครับสอง ฮึบ สาม ประมาณนี้ได้ไหมได้ไหม พอได้เนาะต่อไปท่าที่ สี่ไปท่านี้ต่อนะครับมาดูที่ step นะ ใช้ step นะครับใช้บันไดบันไดก็ได้นะรองเท้าไปนะให้เท้ายืนแล้วก็พยายามยืนให้ดีนะครับเหมือนกันเลยเขย่งปลายเท้าขึ้น วางลงให้ต่ำเขย่งขึ้นถ้าเก่งแล้วก็ทำขาเดียว ถ้ายังไม่เก่งก็สองขาไปก่อน ดูออกไหมครับ ได้เนาะ สมมุติถ้าเก่งแล้วขาเดียว พอดีผมยังไม่เก่งอ่ะ <laughs> อ่าประมาณนี้ อันนี้ถ้าเก่งแล้วถ้าไม่เก่งก็แค่นี้ก่อนก็ได้ครับยังไม่เก่งยังไม่คล่องก็ประมาณนี้ก่อน ได้ไหมได้ไหม ท่าที่สี่ต่อไปอุปกรณ์เยอะจังเดี๋ยวดูนะท่าที่ห้า เดินด้วยปลายเท้าครับ เดินด้วยปลายเท้า เดินไปเดินมาสัก อ่าสามเมตร สักสามรอบนะครับขีดเส้นยาวๆถ้าใครเส้นไม่เยอะก็ใช้นาทีจับก็ได้นับหนึ่งถึงสิบ นี่เดินด้วยเขย่งปลายเท้าเนี่ย ประมาณนี้เท่านี้เท้าเราก็จะระบมแบบเต็มที่แล้ว <laughs> อาจจะปวด กล้ามเนื้อตรงน่องค่อนข้างเยอะคือการเทรนนิ่งเนี่ยมันจะยากตรงที่ว่าเอ๊ะเราจะทำขนาดไหนแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะบางคนทำได้เยอะเลยไม่ค่อยเจ็บเลยบางคนทำแค่นิดเดียวอีกวันหนึ่งแบบขาเป็นตะคริวเลยดังนั้นความแข็งแรงเนี่ยมันอยู่ที่การฝึกการทำพวกนี้มาสม่ำเสมอครับดังนั้น แล้วแต่คนนะค่อยๆปรับค่อยๆจูนเอานะครับแต่ท่าประมาณนี้แหละท่าประมาณนี้เลยต่ออีกท่านึงอีกสักท่านึงนะครับทีนี้ดูขานะ ขาพวกนี้เราจะพยายามดึงให้ให้เกิดอาร์ชขึ้นมานิดนึงเนาะแล้วก็ยืนขาเดียวครับ ยืนขาเดียวในท่านี้ แล้วก็ เหยียดขาไปข้างหน้าย่อเข่า เหยียดขาย่อเข่า พวกนี้ลงน้ำหนักขาเดียวนะครับ อ่า ประมาณนี้สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต แล้วก็ทำใหม่นะครับ ฮึบ พอได้เนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ สุดท้ายให้ทำท่านี้ครับ หาอุปกรณ์แล้วเล่นกับเขาหน่อย นะเช่นแบบนี้อันนี้อุปกรณ์เนาะแล้วอาจจะเป็นแก้วอย่างนี้ก็ใช้เท้าที่เรามีปัญหานี่แหละ ขยุมขยุมเขาให้มันอยู่ข้างในหนีบ อย่างนี้แล้วก็วางลงไป ในที่ที่เราต้องการ นะครับอาจจะมาวางสลับ ซ้ายขวาอ้าวไปทั้งจานเลยนี่ ใช้เท้าแทนแทนมือเลยครับ ฝึกบ่อยๆพวกนี้ก็จะทำให้ ฟังก์ชันการทำงานของเท้าเราดีขึ้นแล้วนะครับ นี่ นะฮะใครไม่เคยทำอย่าหักโหมนะครับถ้าใครทำบ่อยก็ ดีนะครับวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาจจะทำสัก สี่ห้า วันนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ต้องทำบ่อยๆด้วยกล้ามเนื้อก็จะเริ่มดีขึ้นทำงานได้ดีขึ้นสุดท้าย หลังจากที่เราออกกำลังกายพวกนี้มามากแล้วเนาะก็จะทำให้กล้ามเนื้อที่มันตึงมันล้าเนี่ย มันมันทำงานหนักเกินไปดังนั้นเราก็ควรจะนวดคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ยืดเขาบ้างเนาะอย่างที่เราสอนเมื่อวานนะครับวิธีการเนาะก็ตามเดิมเลยครับอ่ะผมสอนยืดให้ด้วย ยืดที่น่องขาประมาณนี้นะครับ ยืดน่องค้างเนาะหลังจากที่เราบริหารแล้วถ้าพวกนี้สำคัญนะครับก็ยืดด้วย มันจะยืดที่บริเวณนี้ได้เยอะ นะครับยืดค้างนับหนึ่งถึงยี่สิบทำสามเซตนะครับ มีไหมมีใคร ออกกำลังกายท่าพวกนี้แล้วเป็นตะคริว ขึ้นไหม คือถ้าใครที่ไม่เคยออกเนี่ยตะคริวขึ้นเลยนะครับแล้วก็จะเกร็งและหนีบเลยนะดังนั้นถ้าใครที่เริ่มเป็นตะคริวแล้วแนะนำเลยว่าหยุดทำ แล้วพักไปก่อนสักวันหนึ่งแล้วค่อยมาทำใหม่ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเจอตะคริวทั้งวันทั้งรอบนะฮะทำไปเรื่อยๆก็จะตะคริวตลอดเลยเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเกร็ง เนาะพอได้พอยืดเสร็จเราก็มา ดึงปลายเท้ายืดฝ่าเท้าบ้างนะครับ จับวิธีการยืดก็เหมือนเดิมจับที่เท้าทั้งหมดเลยแล้วก็หักนิ้วโป้งขึ้นเน้นตรงนิ้วโป้งนี่แหละพวกนี้จะตึงขึ้นพวกนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหรือพังผืดที่ฝ่าเท้าเนี่ยมันคลายละ นะครับสุดท้ายแล้วเราก็อาจจะใช้พวก massage ball เนาะ massage ball ที่เป็นยางพวกนี้ก็ คลายที่บริเวณฝ่าเท้าไป ก็จะทำให้ ตัวพังผืดฝ่าเท้ามัน นิ่มลงไม่เกร็งแล้วนะครับนะครับเราจะทำหลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วก็จะดีนะครับพวกนี้ก็จะช่วยทำให้ อาการปวดที่บริเวณฝ่าเท้าหรืออาการเกร็งกล้ามเนื้อฝ่าเท้าเนี่ยมันคลายเนาะ